วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใน ช่วงเวลานี้ก็ เป็นเวลาฝึกจิตของเรา ให้เกิดปัญญา เรานั่งสมาธิ ก็มีศีลอยู่ในตัว ระลึกรู้อยู่ก็มีสติ เช่นรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็มีสติ ที่ลม เราจะพิจารณาถึงอารมณ์ตามระลึกถึง ความว่าง มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ คือความว่าง จากความโลภความโกรธความหลง เราระลึก ไปถึงพระนิพพานอย่างนี้ก็ จิตสงบเข้าอุปจารสมาธิได้นะกายเบาจิตเบา เป็นสมาธิเหมือนกัน ก็เป็นความว่างจาก กิเลสได้ชั่วคราว เมื่อสติตามระลึกสมาธิตั้งมั่น นำมาพิจารณาถึงสรรพสิ่งเป็นความว่างอย่างนั้นจริงๆก็เป็นปัญญา ปัญญาเกิด เมื่อไม่มีตัวเราไม่มีของเราแล้วใจก็สบาย แต่ถ้าเรากำลังฝึกอยู่ล่ะ ยังมีตัวเรามีของเรามีครอบครัวเรา เนี่ยเราก็กำลังจะต้องจากโลกนี้ไป จากบุคคลที่เราเรารัก จากภรรยาจากบุตร เราจะทำอย่างไรนี่เป็นคำถาม จากชาวต่างประเทศถามมาเหมือนกัน ให้ผมวางจิตอย่างไร เมื่อเรารู้ว่าชีวิตของเรามันก็ เหลือน้อยแล้ว ก็ให้ฝึกจิตมีสติ คิดถึงพระพุทธเจ้า คิดถึงพระสาวก และพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ต้องทรง ปรินิพพาน พระสาวกพระอรหันต์กับปรินิพพานเหมือนกัน แต่สาวกที่ท่านเป็น พระยาบุคคลเบื้องต้น ท่านได้เห็นธรรมแล้ว ท่านก็ ไปเกิดในสวรรค์ หรือถ้าผู้ที่มีบารมีมากแล้ว อาจจะสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลในขณะที่ใกล้ที่จะเสียชีวิตก็ได้ อยู่ที่วาสนาให้เรามีสติเข้าไว้ ให้มาก อย่างน้อยเมื่อเรามีสติที่ดีและระลึกถึงอารมณ์ที่ดีเป็นบุญเป็นกุศล เราก็จะไปเกิดในภพชาติที่ดี แต่ถ้าเราห่วงเรากังวล อะไรในโลกนี้ จิตจะไปเกาะอยู่ที่นั่นนะ ห่วงทรัพย์สินสิ่งของ จิตก็จะไปเกาะอยู่ นั่นจะไปห่วงในสถานที่ จิตก็จะไปเกาะที่นั่นซึ่งอันตรายมาก แม้พระภิกษุ ไปห่วงพระจีวรใหม่ตายไปก็ไปเกิดเป็นเลนอยู่ที่นั่น ในช่วงที่ใกล้จะต้องเสียชีวิตเราจะต้องฝึกจิต ไม่ห่วงกังวลแต่สิ่งใด เพราะการมาพบมาเจอกันในชาตินี้ก็ต่างคนต่างก็มีบุญกันมา สร้างกันมาแล้วก็มาเจอแล้วก็จากกันไป มันเป็นธรรมดาอย่างนี้แหละ ที่พยายามมัจจุราชย่อมจะ มาถึงกับทุกคน เหมือนน้ำที่มันหลาก พัดสิ่งทั้งหลายลงไปสู่ทะเลมหาสมุทร เราคงได้เห็นอุทกภัยอย่าง ร้ายแรง กวาดทุกสิ่งทุกอย่างลงไปทะเลมหาสมุทร นิยามมัจจุราชก็กวาดสรรพสิ่งไป สู่ความตายฉันนั้นเหมือนกัน เราก็อย่าให้จิตใจเรามันหดหู่นะ ถือว่าอันนี้ก็เกิดมาแล้วลงก็สร้างความดีก็จากกันไป ก็ที่ทานจิตมีบุญมีกุศลก็มาเกิดร่วมกันอีกก็ได้ ต้องระวังจิตของเรานี่สำคัญ อย่าหวั่นไหวละยังไงมันก็จะต้องแตกสลายเนี่ยใช่ไหม แม้พระสาวกสมัยพุทธกาลสวิกาอรหันตเจ้า บุตรชายตัวน้อยๆเสียชีวิตไป นะ นางกิสาโคตมี ก่อนที่ท่านจะบวชนะท่านชื่อเนี่ย ท่านก็เสียใจ อย่างสุดซึ้ง เพราะรักมาก พระพุทธเจ้า ออกอุบายไปหาเมล็ดพันธุ์ประกาศ ที่บ้านที่ยังไม่มีคนตาย บ้านที่อายุร้อยปีที่ไม่มีคนตาย นางไปหาอย่างไรก็ไม่ไม่สามารถมี มีแต่คนตาย จึงได้สติขึ้น เข้ามาบวชในพระศาสนา เป็นภิกษุณี เห็นเปลวเทียนเกิดขึ้นแล้วดับไป พระเจ้าก็ทรงเปล่งฉัพพรรณรังสีไปสอน กิสาโคตมี ภิกษุณีก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ อรหันติ เนี่ยพอถึงความสูญเสียแล้วก็ พลิกมาเกิดปัญญาขึ้นมาท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์นั่น แม้ก็มีคณะลูกศิษย์ที่ถามปัญหามาเนี่ย กลัวพลัดพรากจากคนที่รักก็ให้ทำใจ ของเราให้มันดีเราไม่ได้จากกันไปไหน เพียงแต่ธาตุสี่นี้มันจากไป ต่างคนต่างก็มีธาตุสี่ก็ต้องแตกสลายไป ส่วนธาตุรู้เนี่ยก็จะต้อง ไปตามเหตุตามปัจจัยก่อนอีกมีกรรมอะไรกันมาก็มาเกิดเจอกันอีกแหละ ให้เรามั่นใจในความดี ก็ระลึกถึงบุญกุศลไว้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า สวดพุทโธมากๆให้ใจเบิกบานให้ไปดี ให้ได้ ไม่ประมาท ให้มีปัญญา นักปฏิบัติต้องเตรียมตัวไปก่อนนะ เพราะชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนเราต้องตายแน่ที่สุดของชีวิตก็คือความตาย ชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอน ระลึกอย่างนี้ก็เราเป็นมรณานุสติ ขอให้เราตามระลึกเถอะกรรมฐานข้อใดข้อหนึ่งนะ ให้เชื่อมั่นว่าเป็นอุบายวิธีให้จิตสงบได้ทั้งนั้น จะเป็นหนทางจะเห็นธรรมทั้งนั้น ให้ตั้งใจ มุ่งมั่น เมื่อมีสติเช่นนี้มีความเพียรนั่นก็มีปัญญานั่นแหละ ดูจิตของเราดิ มันยินดียินร้ายมันก็ไม่แน่ไม่นอน มันจะปรุงแต่งชอบบ้างชังบ้างมีสติสอนไม่แน่ไม่แน่ เมื่อเห็นไม่แน่อย่างนี้นะก็เห็นธรรม มีสติสอนใจของเราไม่ให้หลง ถ้าเขายังไม่เชื่อฟังก็ต้องบรรยายอธิบาย ถ้าเราบอกไม่แน่ไม่เที่ยง ใจเรายอมรับก็ใช้ได้แล้ว พรรษาสี่ผมก็ฟังธรรมหลวงปู่ชาท่านสอนมาอย่างนี้ เราก็นำมาปฏิบัติก็เห็นผลจริงๆสติตามรักษาใจของเรานั่นแหละ เห็นความคิดอะไรมันก็สักแต่ว่าใจสักแต่ว่าจิตสักแต่ว่าแต่อารมณ์นั่นแหละ มีราคะบ้างมีโทสะโมหะปราศจากราคะโทสะโมหะบอกมันไม่แน่ทั้งนั้นนะ เออ อะไรที่เราว่าอร่อยรสอร่อยฉันประทานมานานๆมันก็เบื่ออีกละ ไม่แน่ คนนี้คนชังกันเกลียดกันอันหนึ่งชอบก็ได้มันไม่แน่นะสอนไป สอนตรงนี้แหละเกิดปัญญา ขึ้นมา มันเป็นอย่างนี้เราก็จะไม่ไปไหนไม่ได้จากให้ไปหรอก ไม่มีการจากไป ไม่มีการพบกันและไม่มีการจากกันเพราะทุกอย่างเป็นความว่าง ไอ้ที่เรากลัวอยู่ก็คือ กลัวจะจากกันไปกลัวจะไม่ได้พบไม่ได้เจอกลัวชาติหน้าเราจะไปไหนอีกนะ เราเปลี่ยนจากความกลัวให้มันเป็นปัญญานะ พิจารณานะ แล้วตัวเราอยู่ที่ไหนนะ กายนี้มันตายมันก็ไม่ใช่เราออกทุกคนก็ต้องแตกสลาย นี่เกิดปัญญา เข้าสู่ภพภูมิที่เป็นบุญเป็นกุศลนะ ให้ตั้งใจกันทุกท่าน